สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้พามาดักหนูครับผม เดี๋ยวไปดูครับผมว่าจะมีหมายให้ดักหนูหรือเปล่าครับผม ไปรับชมกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง แบบนี้น่าจะมีตัวไม้ น่าจะมีตัวไหมแบบนี้ครับ นี่ครับ มันต้องเสี่ยงดูนะ นี่ครับ รอยเดินอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะ มีตัวหรือเปล่า แต่มันยังใหม่ๆครับรอยทางเดินมันยังใหม่ๆอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา กับดัก modify ใส่ไว้สักหลังดีกว่าครับผม เนี่ยครับรอยมาเดินครับผม เนี่ยขี้โคลนยังเปื้อนอยู่เลยครับเนี่ย ขี้โคลนเนี่ย ขี้โคลนยังเปื้อนต้นข้าวอยู่เลยครับเนี่ย เดินลงไปนู่น น่าจะเป็นหนูใหญ่ครับผม เดี๋ยวจะลองใส่ไว้สักหลังครับผมตรงนี้ครับผม โอเค สวยงามครับผมหมายนี้สวยงามมาก ชวบ ท่านผู้ชม เนี่ยเดินร่องนะครับน่า เป็นหนูใหญ่หรือเป็นพังพรหรือเปล่า เนี่ยครับเดินเป็นร่องนะครับเนี่ย นี่ครับ เรามาเหยียบนี่ครับ นั่นครับเป็นร่องเป็นช่องมาเลยครับ รอยพังพรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผมนะครับ รอยยังต้นข้าวเละๆอยู่ครับนี่ครับ รอยต้นข้าวยังแบบเป็นขี้ตมติดอยู่ครับ นี่ครับ ขี้ตมมันติดต้นข้าวอยู่ครับผม เป็นพังพรหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวจะลองดักทิ้งไว้ครับผม เดี๋ยวจะลองดักทิ้งเขาไว้ครับ ไม่หนูใหญ่ครับพังพรนะครับรอยแบบนี้ครับผม เดี๋ยวจะลงให้ดูครับผม นี่เกิดใช่ครับผมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเนี่ยครับ ทางลงไปนู่นครับผม ไม่รู้ตัวมันจะอยู่หรือเปล่านะต้องดักทิ้งไว้ก่อนครับผมเผื่อมีตัวครับผม เนี่ยครับ รอยมันออกฝั่งนี้ครับเนี่ยนี่ครับทางมันป่องครับ นี่ครับ มุดลงไปนู่นครับ นี่ครับรูมันครับ โอเคดักตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม นี่ครับ ทางลงมันครับ เป็นป่องเลยครับ น่าจะมี แบบนี้น่าจะมีตัวครับผม แบบนี้น่าจะพอมีตัวครับ แต่น่าจะเป็นหนูเล็กครับผม นี่ครับรอยมันขึ้นมาครับ รอยมันขึ้นมาคุยใหม่ๆครับผม เดี๋ยวจะดักเขาไว้ครับผมตรงนี้ เจออีกหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ เจออีกหนึ่งที่ครับผมในรอยขึ้นมาครับ นะครับ ลอยขึ้นมาทางเลื่อมเลยครับผมดูครับ เป็นร่องขึ้นมานี่ครับเข้ามาในนี้ครับเนี่ยอยู่ใต้นี่ครับรูมันอยู่ใต้นี้ครับผม นะครับรอยมันขึ้นมาครับผม นะครับ โอเคเดี๋ยวลงให้ดูครับพี่น้อง เดี๋ยวลงให้ดูครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เข้ากำลังออกรวงอ่อนๆนี้ครับผมหนูชอบอยู่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูครับผม